สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับชาชวนชิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมะระยัดไส้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ว่าวัตถุดิบหลักของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะมะระค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็หมูสับนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ มีใบขึ้นช่ายด้วยนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ รากผักชีนี่หาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เท่าที่เรามีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจัดการกับมะระก่อนเลยนะคะเดี๋ยวขอรากผักชี
แม่ยี่ชีแล้ว
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับมะระก่อนนะคะ หั่นนะคะ ก็ให้มันเป็นปล้องๆแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เราก็อันนี้ทิ้งไปนะคะ คว้านไส้นะคะ นะคะ ด้านนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ใครชอบแต่อันนี้ชอบด้านนี้ด้วย ด้านนี้มันจะเล็กหน่อยนะคะมันจะแบบทำง่ายนิดนึงทำง่ายกว่านะคะเราแทรกข้างในออกมาค่ะ
ไม่ดู ไม่ดูแล้ว ไม่ดูโทรศัพท์คนไหม
นี่นะคะ ค่อยๆคว้านนะคะ
ว่ารถไม่แต่งเอา
อันนี้ก็ ชึบ แล้วก็กลับไปคว้านอันนี้ใหม่นะคะ
ไม่ดอก ไม่ให้ ไม่ให้ จะคงแล้วล่ะจะคงตำรวจมาไหม ตำรวจครับคุณตำรวจ มาครับจำเป็นทุกทีอ่ะ ก็จับไปเลยแล้วฮัลโหลคุณตำรวจคุณฮัลโหลตำรวจ ที่ฮัลโหลก่อน แล้วก็เอาลูกตาฮัลโหลตำรวจ
ที่จะฮัลโหลตำรวจตอนนี้เลย
ที่จะฮัลโหลตำรวจ
ที่จะ
ตำรวจ
ที่จะฮัลโหลแล้วหลับคุณมาฉีดตำรวจเลย
แล้วแต่คุณไม่มีของเลยแต่ ตำรวจมีปืนแล้วแต่คุณไม่มีปืน ตำรวจยิงแล้วแต่คุณตาย
แล้วหลับคุณก็ใช้คุณหมอมาฉีดยา
คุณหมอไม่มีปืนฉีดยา
ฉีดยาจริงๆหรอก จะไม่มีที่ไหน
คุณหมอไม่มี คุณหมอไม่มี
นี่นะคะ ควานออกมาอย่างนี้นะคะ
หมอไม่มีจริงได้หรอ เดี๋ยวก็ดูว่าคุณหมอมีว่าไม่มีอ่ะ ไม่เคยชอบเนี่ยไม่ต้องสนใจตัวนั้นหรอก
ค่อยควานนะคะออกมาให้หมดเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวไม่ได้ถึง
มา ไป
นี่เราก็ควานไส้มันเรียบร้อยนะคะเรามาจัดการกับหมูต่อเลยนะคะ เราก็จะทุบผักชีฝรั่ง เราไปใส่ในหม้อก่อนนะคะ เรามาจัดการกับหมูต่อเลยนะคะ ค่อยๆอันนี้ก็ได้นะคะค่อยๆสับเข้า ถ้าชอบวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นเยอะๆนะคะ ถ้าไม่ชอบวุ้นเส้นก็ใส่หมูเยอะหน่อยนะคะ เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะจะมาแช่เอาคนเดียว ใช้วุ้นเส้นแบบไหนก็ได้นะคะเปียกแห้งได้หมด ใส่ มันจะสับง่ายกว่านะคะ นี่ แค่นี้หมูของเราก็ เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครกลัวเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะคะเราก็โรย เอารสดีนะคะ โรยเข้าไปในไส้นิดนึงด้วยปรุงรสให้ไส้มันนิดนึงนะคะ จะปรุงรสให้ไส้มัน จะได้แบบนวลขึ้น ก่อนที่จะเอามะระมายัดไส้เราต้องล้างมะระก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมา เอาไส้ออก มายัดไส้ลงไป เอาแน่นๆนี่ได้เวลาไปหนึ่งลูกแล้ว สองลูก สามลูก ยังไม่พอนะคะเราก็จะสับเพิ่มนะคะที่เหลือ ไม่เส้นมาก่อน หมูมะเขือเราไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะเหลือถ้ามันเหลือเราก็สามารถทำเป็นลูกเล็กๆไว้ข้างๆก็ได้นะคะ ถ้าจะเหลือค่ะ สับสับสับ โอเค มายัดไส้ต่อให้มันหมดนะคะ ไส้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปใส่หม้อเลยนะคะ ซึ่งตั้งน้ำไว้น้ำของเราจะเริ่มเดือดแล้วนะคะตอนนี้ เมื่อกี้ตั้งไว้น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยใส่มะระลงไปนะคะ ชึบ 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 นี่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้คือหมูเมื่อกี้ที่มันเหลือนะคะ ที่เรายัดไส้ไม่หมดนะคะ แล้วก็ปั้นค่ะ ปั้น ปั้นเป็นลูกแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ ปั้นเป็นลูกๆ ชึบ นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ มะระยัดไส้นะคะ เบสิกเลย เรียบร้อยนะคะ เรารอแป๊บนึงให้มะระสุกนะคะ อันนี้ลืมบอกไปนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยทาน
แม่สุดยัง
ใครที่ไม่ทานมะระนะคะมะระขมเท่าไหร่นะคะ ตอนที่เราเอามาล้างนะคะ ให้เราเอาแช่น้ำเกลือไว้แป๊บหนึ่งนะคะ จะได้ล้างความขมออกไปนิดนึงนะคะ แต่อันนี้ชอบแบบขมๆเนาะ
แม่ แม่
นี่นะคะ หลังจากต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ เรานี่มาจิ้มนะคะ ถ้ามันทะลุเข้าไปได้แสดงว่ามะระสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็ใส่อันนี้ ลงไปนะคะ ขึ้นช่ายแล้วก็ผักต้นหอมผักชีนะคะ ที่เรา เตรียมไว้ โอเคค่ะ ทีนี้เพื่อให้มันหอมนะคะแบบ หอมมากนะคะ ตอนนี้ แค่นี้นะคะ ก็สุกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วมะระยัดไส้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ชาชวนชิมของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มะระยัดไส้